ครอบครัวของฉันมีกันมากหลาย ปู่ย่าตายาย มากมายดูแล ยังมีอีกหนอ คุณพ่อคุณแม่ คอยดูคอยแล รักแท้ห่วงใย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูป้าแอนกับคุณครู
ครูศรีค่ะ
จะมีนิทานสนุกสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังเรื่องอะไรคะคุณศรี
เรื่องครอบครัวของนิดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเด็กๆก็ลองติดตามแล้วก็เพลิดเพลินกับนิทานของคุณครูกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนๆอ่าวันนี้เพื่อนเพื่อนๆพร้อมที่จะไปบ้านของนิดหน่อยกันแล้วหรือยังคะอ่าถ้าเพื่อนเพื่อนๆพร้อมแล้วอ่ะไปเลยค่ะ เพื่อนเพื่อนๆคะผู้ผู้ชายคนนี้ก็คือคุณพ่อของนิดหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
สวัสดีครับเด็ก
คุณพ่อมาจากไหนคะ
ๆ คุณพ่อไปปลูกผักมาจ้านิดหน่อย
ว้าว แสดงว่าเรามีผักอร่อยๆทานแล้วใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่จ้า เดี๋ยวพี่โป้งเหน่งก็จะไปช่วยคุณพ่อปลูกผักด้วยนะนิดหน่อย
อ่า คุณพ่อคะคุณแม่อยู่ไหนคะ
คุณแม่อยู่ในครัว เดี๋ยวพ่อลองเรียกคุณแม่ดู แม่จ้าแม่จ้าสวัสดีค่ะเด็ก
อ่าสวัสดีค่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็คือเป็นแม่ของนิดหน่อยเองค่ะ
ๆ จ้า
คุณคุณแม่มาจากไหนคะเมื่อกี้
คุณแม่กำลังทำกับข้าวอยู่จ้านิดหน่อย เดี๋ยววันนี้นะจ๊ะเราจะได้ผักสดๆจากสวนที่คุณพ่อปลูกนะจ๊ะเราจะไปทำกับข้าวจ้ะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยว คุณตาคุณยายกับคุณปู่คุณย่าจะมาทานข้าวที่บ้านเราจ้า
อ่าดีเลยค่ะ งั้น เดี๋ยวเพื่อนๆไปเจอคุณตาคุณยายของนิดหน่อยเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ คุณตาคะคุณยายคะสวัสดีค่ะ คุณตา สวัสดีค่ะ คุณยาย
สวัสดีจ้านิดหน่อย วันนี้นิดหน่อยมาเยี่ยมตาถึงบ้านเลยนะ ใช่จ้าตา วันนี้ มีอะไรเหรอจ้านิดหน่อย
เอาคุณคุณแม่บอกว่า ให้มาชวนคุณตาเนี่ยไปทานอาหารที่บ้านค่ะ
โอ้ได้เลยจ้าเดี๋ยวนะ ตากับยายเตรียมตัวก่อนนะ เดี๋ยวจะเดินไปที่บ้านนิดหน่อยนะจ๊ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวนิดหน่อยขอไปตามปู่กับย่าก่อนนะคะ คุณตาคะ
จ้าเดี๋ยวตากับยายจะเตรียมตัวก่อนนะ
ค่ะ งั้นเพื่อนๆไปบ้านคุณปู่คุณย่ากับนิดหน่อยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ คุณปู่คะคุณย่าคะ
เอ๊ะตาดูได้ยินเสียงใครเรียกอยู่หน้าบ้านนะยาเอ้ย
ปู่คะย่าคะอยู่ไหมคะ ฮ่าปู่ขาสวสวัสดีค่ะ ย่าขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีนิดหน่อย วันนี้นิดหน่อยมาหาปู่กับย่ามีอะไรเหรอจ๊ะ
โอ้พอดีอ่ะคุณพ่อเนี่ยได้ผักมาจากในสวนนะคุณแม่ก็เลยทำกับข้าวอร่อยอร่อย ไว้ให้คุณปู่กับย่าค่ะ ว่าจะมาชวนคุณปู่คุณย่าไปทานอาหารที่บ้านค่ะ
โอ้ ดีจังเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวปู่จะเก็บไข่สดๆ ไปฝากแม่ของหนูด้วยละ
ขอบคุณค่ะปู่
จ้า เดี๋ยวนะ เราก็จะไปกันที่บ้านนิดหน่อยนะจ๊ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวนิดหน่อยขอเดินนำไปเลยนะคะ คุณปู่ค่ะ
ได้จ้าได้จ้า
อ่ะ ในระหว่างที่นิดหน่อยเดินเนี้ยก็ได้เจอกับพี่โป้งเนง พี่โป้งเนงทำอะไรอยู่คะ อ๋อ ไม่หรอกฉันนะไปดูบ่อปลามา
พี่นิดหน่อย พี่นิดหน่อย
อ้า ว น้องเนนซี่
รอน้องด้วยค่ะ
อ๋อได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะอาหารกันดีกว่านะคะเด็กๆ เพราะวันนี้มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
โอ้ดีจังเลยแนนซี่อยากกินไข่เจียวค่ะ
มาด้วย ได้เลยค่ะเนนซี่งั้นเราไปทำไข่เจียวโชว์คุณปู่คุณย่ากันดีกว่านะคะไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
อ่ะ เพื่อนๆขาเพื่อนๆก็ได้ชมนิทานของหนูนิดหน่อยไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ เพื่อนๆสนุกสนานกันไหมอ่ะบ่งบอกถึงความสัมพันธ์กันในครอบครัว มีความรักใคร่
พ่อก็รักนิดหน่อยนะ
ได้
แม่ก็รักนิดหน่อยนะจ๊ะลูก
นิดหน่อยก็รักคุณพ่อค่ะอืมงั้นนิทานเรื่องนี้นิดหน่อยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีจ้าเด็ก
สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันนะคะ เมื่อเด็กๆได้ฟังนิทานเรื่องนี้จบไปแล้วนะคะ จุดประสงค์ในการอ่าเล่านิทานของคุณครูในวันนี้ก็คือหนึ่งเพื่อความเพื่อให้เด็กเนี่ยรู้จักบุคคลในครอบครัว ความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว แล้วก็อะไรอีกคะครูป้าแอน
ๆ ก็จะได้รู้จักหน้าที่ของตัวเองนะคะ ว่าจะปฏิบัติตนอย่างไร ให้เป็นคนดีของครอบครัวของเราอะค่ะ
ค่ะนะคะ ในเมื่อเด็กๆรู้จักจุดประสงค์แล้วทราบจุดประสงค์แล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นผลที่คาดว่าจะได้รับจากนิทานเรื่องนี้ค่ะครูป้าแอนค่ะ
ค่ะเด็กๆดูนิทานเรื่องนี้ครูหวังว่าเด็กๆก็จะสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็มี
ค่ะแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์จินตนาการ
ค่ะ
ในเนื้อหาในนิทานแห่งนี้นะคะ วันนี้ ครูศรีกับครูป้าแอนก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะเด็กๆ.
สวัสดีค่ะ